และนี่คือเทคนิคทางลัดที่คุณไม่ต้องนั่งเสียเวลาทำบัญชี แต่ก็สามารถรู้กำไรของธุรกิจได้ครับ และวิธีการเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยครับ โดยวิธีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นหลายวิธีเลยนะครับ แต่วันนี้ผมเลือกวิธีที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนฟังกันครับ โดยวิธีการก็คือให้คุณไปเปิดบัญชีธนาคารมา สอง บัญชีครับ บัญชีธนาคารอันแรกเนี่ยจะเอาไว้รับจ่ายทุกอย่างเกี่ยวกับกิจการของคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับเงินสดที่หน้าร้านก็จะเอามาฝากที่บัญชีนี้ หรือรับเงินโอนจากลูกค้าครับ ส่วนฝั่งจ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจ่ายสินค้าจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ก็ใช้บัญชีนี้จ่ายเช่นเดียวกันครับ โดยห้ามเด็ดขาดนะครับที่จะเอาบัญชีนี้ไปใช้ส่วนตัว อะไรที่เป็นรับจ่ายส่วนตัวเนี่ยห้ามใช้เลย ทีนี้คำถามก็คือแล้วสรุปจะรู้ได้ยังไงว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันกำไรหรือขาดทุน วิธีนั้นก็ง่ายมากเลยครับทุกคน ก็คือทุกๆ สิ้นเดือนเนี่ยคุณคิดว่าคุณกำไรเท่าไหร่ โดยพิจารณาจากการรับจ่ายของบัญชีที่หนึ่งนี่แหละครับ จากนั้นก็โอนเงินจำนวนที่คิดว่าเป็นกำไรเนี่ยไปไว้บัญชีที่ สอง เช่นผมคิดว่ากำไรหลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อเดือน ก็ให้ผมโอนเงินจำนวน สามหมื่น บาทเนี่ยไปไว้บัญชีที่ สอง ครับ ถ้าคุณทำไปสัก สามสี่ เดือนแล้วเนี่ย และบัญชีที่ หนึ่ง ของคุณเนี่ยยังมีเงินหมุนเวียนในกิจการได้ แสดงว่ากำไร สามหมื่น บาทที่คุณโอนเข้าไปบัญชีที่สองเนี่ยมีแนวโน้มว่าเป็นกำไรจริงๆครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณต้องไปเอาเงินจากบัญชีที่สองเนี่ยมาเติมบัญชีที่ หนึ่ง อยู่เรื่อย แสดงว่าคุณไม่ได้กำไรเท่านั้นจริงๆครับ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ